อยากจะทานข้าวผัดต้มยำปูนะครับแต่ว่าปูเนี่ยไม่มีมีแต่ปูอัดก็เลยทำเป็นข้าวผัดต้มยำปูอัดกรอบปูอัดสูตรนี้มาใน2เนื้อสัมผัสครับเริ่มจากการทำเครื่องต้มยำที่เราจะเอาไว้ผัดกับข้าวก่อนนะครับและเพื่อให้เวลาที่เราโขลกเนี่ยครับโขลกง่ายเราใส่เกลือเล็กน้อยครับ เครื่องต้มยำของเรานะครับแหลกแล้วนะครับแล้วก็สีสวยมากทีเดียวปรุงรสอย่างง่ายๆน้ำพริกเผาน้ำปลาเล็กน้อยครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยครับข้าวผัดสูตรนี้นะครับเรามากับเครื่องที่กรุบกรอบหลากหลายนะครับและในการทอดมั่นใจปลอดภัยทั้งคนทำและก็คนรับประทานนะครับน้ำมันรำข้าวคิงเลยครับจุดเกิดควันสูงนั่นหมายความว่าอะไรครับทนความร้อนได้ดีนั่นเอง ส่วนพวกของพริกหวานแล้วก็ถั่วแขกนะครับที่พลเอาไปฉ่าในน้ำมันเนี่ยเป็นเทคนิคเหมือนเวลาคนจีนทำอาหารจีนนะครับเขาจะเอาผักลงไปลวกในน้ำมันนะครับก็เพื่อให้ผักสุกแล้วก็มีรสที่หวานนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปผัดนานเวลาที่เราทำข้าวผัดครับ ปูอัดนะครับเราจะฉีกเป็นเส้นนะครับส่วนนี้คลุกเคล้ากับแป้งทอดกรอบครับ ในเรื่องของการผัดเนี่ยนะครับด้วยคุณสมบัติที่ไม่มีกลิ่นมีรสเป็นกลางนะครับดังนั้นข้าวผัดของเรารสชาติโดดเด่นมากทีเดียวนอกจากนั้นเรายังได้คุณค่าดีๆนะครับจากวิตามินสารอาหารสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่ในปริมาณมากไม่ว่าจะเป็นโอริซานอลไฟโตสเตอรอลรวมถึงวิตามินอ e ด้วยครับ สุดท้ายนะครับเสิร์ฟกับมะนาวบีบลงไปรับรองรสชาติของต้มยำมาครบครับและนี่ก็คือข้าวผัดต้มยำปูอัดกรอบมากับปูอัด2สัมผัสลองทำกันดูครับ